ไปขอคำวิสัชนาจากอาจารย์สุรชัยเป็นการเปิดหัวหน่อยเป็นยังไงครับกำลังซื้อมันบวมไหมส่งออกบานจริงไหมแล้วก็ท่องเที่ยวจะบูมจริงไหม อาจารย์สุรชัยมองไงฮะ
อ่ะ ก็ให้ผมเปิดหัวเดี๋ยวผมพอเปิดหัวแล้วผมโยนต่อเลยแล้วกันนะ
<laughs> เคลียร์บอล
ผมว่าการรายงานตัวเลขก็เป็นการรายงานตามก็เรียกภาพรวมเศรษฐกิจสถานการณ์ให้คณะรัฐมนตรีรับทราบนะ
เอ๊ะครม.หาอ่านเองไม่ได้
แล้วก็เอาฟังง่ายกว่า คงส่งให้แล้วล่ะแต่ฟังสรุปง่ายกว่าแล้วก็
อ่าฮะ
เดาว่าในบรรยากาศก็คง
อืมอืม
แล้วก็รับทราบ
ใช่
ก็คงเดาว่าเป็นอย่างนั้นถามว่ากำลังซื้อบวมไหมแหมมันต้องดูว่าไปวัดกับดัชนีตัวไหนนะ
ครับ อ่าฮะ
ถ้าวัดจากดัชนีหวยออนไลน์เนี่ยผมว่ากำลังซื้อบวมเป่งเลยตอนนี้
โอ้โหใช่ใช่
<laughs>
เออ
โตทุกงวด
แล้วโดยเฉพาะงวดนี้นะ
เออ
เพิ่มทุกงวด
อาจารย์เขาบอกว่าภายใน1ชั่วโมงเนี่ยซื้อเป็น10อะไร 18% กว่าเข้าไปแล้วเกือบ20
ครับ อืม โอ้โห
ครับ
อ่าฮะ
เรียกว่าแยกกันกดอุตลุด
ครับ
ไม่ได้ลงทะเบียนรับคนละครึ่งนะ
อืม
ครับ
<laughs> อันนี้จ่าย
ซื้อใบละ
นี่คือจ่าย
ตังค์
80 บาท
ตังค์
ใบละ80 บาท
ซื้อใบละ 80บาทซื้ออะไรโดยที่ไม่มีของในมือ
เออ ครับ
ซื้อตัวเลขอย่างเดียว
ครับ
อ่าซื้อเลข
ในราคา80บาท
ครับ
แล้วก็ซื้อแล้วแย่งได้กดมาเข้าได้เนี่ยโอ้โหดีใจกันใหญ่เลย
อืม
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 ขนาดหวยยังไม่ออกเลยนะ
ใช่ใช่
อันนี้ก็ถ้าเกิดดัชนีหวยออนไลน์เนี่ย <laughs> ผมคิดว่า
<laughs> กำลังซื้อบวมแน่
น่าตกใจ
<laughs> ครับ
ว่าผมว่าน่าตกใจนะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวต้องให้อาจารย์นะไปถอดรหัสว่า GDP เรารวมค่าหวยออนไลน์ด้วยหรือเปล่า
<laughs>
และที่มันน่าตกใจจริงนะอย่างที่อาจารย์สุชัยบอกเนี่ยค่าเฉลี่ยของคนที่ไปกดซื้อหวยออนไลน์เนี่ยมันไม่ใช่กดซื้อไป2ใบนะมีการคำนวณค่าเฉลี่ยออกมา5ใบถึง10ใบนะ
อันนี้ ตกใจ
อืม
อันนี้
ครับ
มันหมกมุ่นแล้วนะมันเข้าข่ายหมกมุ่นแล้วนะ
ผมคิดว่า
ไม่รู้ว่าจะกล่าวหาว่ารัฐบาลเนี่ยกำลังมอมเมาประชาชนหรือเปล่า
ผมคิดว่าไม่ ผมคิดว่าไม่น่าจะแตกต่างกับออฟไลน์นะ
เออ
คือคนที่ซื้อระดับเนี้ย5คู่10คู่เนี่ยผมเดินตลาดเนี่ยผมเห็นอยู่บ่อย
อ่าฮะ ครับ
อืมอืมใ
ๆเขาก็
อืม
ช่ครับ
ปกติไปก็หยิบไอเราไปกระมิดกระเมียนก็ถามมีเลข ต้องการเลขอะไรเราบอกไม่บอกอะ
ครับ
เราอายไง
เออเดี๋ยวเลขเคลื่อนใช่ไหม <laughs> ไม่บอกเดี๋ยวเลขเคลื่อน
ไม่ใช่เรา อายเราซื้อคู่เดียว
ครับ
<laughs>
แต่มาถึงคนนั้นเขาจิ้ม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 
อ่าฮะ เออ
อืม
เออ
ซึ่งผมว่าเป็นพฤติกรรมคนที่เขาอยากลุ้น
อืม
อันเนี้ย
อยากเสี่ยงโชค
ซึ่ งอาจจะเป็นความหวัง อันสูงสุดในช่วงนี้ของแต่ละคน
ครับ
นะครับมันไม่มีทางอื่น
อืม
นะครับ
อืมอืม
ก็อันนี้ผมคิดว่าถ้าเกิด ไม่ได้กันแน่กันแหนแดกดันผมคิดว่ามีคนอยู่จำนวนมากกลุ่มหนึ่งที่เขา
ครับ
เขาพร้อมจะจ่ายเพื่อเกี่ยวกับเรื่องโชคชิงโชคจากรางวัล
อืม ฮะ
ส่วนถ้ามาเทียบกับตัวอื่นเนี่ยแล้วก็ ขึ้นไปแล้วเมื่อวันที่1ก็คือเมื่อวันที่3ก็คือไข่ไก่
อืม อืม ครับ
อืม
ขึ้น10 สตางค์ต่อฟองแผงหนึ่ง30ฟองก็3บาท
อืม
ครับ
ครับ
นะครับแต่ว่าผมไปซื้อในตลาดนี้ก็ไม่ใช่3บาทนะ
อ่ะ
อืม
ไปถึงแล้วถ้าเบอร์หนึ่งก็ขึ้น10บาท
อืม ครับ
เบอร์ใหญ่ก็ยิ่งแพงครับ
อืม ฮะ
แต่ถ้าคำว่า3บาทเนี่ยเบอร์เขาเรียกเบอร์คละ
อืม
อืมอืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็สูงขึ้นมาอีก
ครับ อืม
ก็จะบอกว่า อะไรอะดัชนีไข่ไก่จะเป็นตัวสะท้อนทำให้กำลังซื้อบวมไหมผมว่า
อืม
ก็อันนี้มันก็กำลังซื้อลดลงนะแต่ว่าสำหรับคนที่ซื้อต้องใช้ต้องขายซื้อไปเพื่อใช้เพื่อขาย
ครับ อืม อืม
ปริมาณไม่ได้ลงก็ต้องซื้อ
อ่า
ไปซื้อ10แผง20แผงก็ต้อง10แผง
ครับ
นะ
อืม
สำหรับคนที่ไปเป็นทำมาค้าขายต่อ
ครับ อืม
แต่เขาเนี่ยเจอต้นทุนที่บวกเพิ่ม
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องไปขายในสูตรที่เขาต้อง อยู่ให้ได้กับการที่ต้นทุน
อืม ครับ
แต่อีกตัวหนึ่งผมว่า
ก็
ตัวนี้ฉุดกำลังซื้อแน่ๆแล้วก็ ผมว่าหนักเลยก็คือค่าไฟที่จะขึ้น
อืม
เอออ่าฮะ
ครับค่าไฟที่
เอ๊ะรู้สึก
แรงขึ้นแรง
ขึ้นเนี่ยอาจารย์รักษ์ลองถอดดูผมเนี่ย
เออ
ดูข้อมูลปรากฏว่า จะขึ้นด้วยความจำเป็นเหตุผลใดไม่รู้แต่ขึ้นรอบนี้ 18% กว่าเนี่ย
ว้าว
ผมจะบอกว่าคนที่ใช้ไฟอยู่ปกติเนี่ยมันคงไม่สามารถลด
ครับ
จำนวนไฟ
เออ
ลดลงได้อย่างรวดเร็วเพื่อมา เขาเรียกมาเกลี่ยหรือมาเวท
อืมมาชดเชยกับ ค่าไฟฟ้าที่แพงขึ้นอ่าฮะอ่าฮะ
18% ผมถามพี่บ๊วยอยู่บ้านเนี่ย
ครับ
ไฟค่าไฟขึ้น18 19% 18% เนี่ย
ฮะ
พี่บ๊วยจะสามารถไปลดปริมาณไฟตรงไหนลง 18% ได้ไหม
ยากมากนะ
ยากมากใช่ไหม
อืม
เว้นเออเว้นแต่จะกดดันตัวเองจุดเทียนแทนเปิดไฟฟ้าเออ
เปิดแอร์ให้น้อยลงไปสัก 18% เนี่ย
เออเปิดแอร์ อ่าฮะ
ไม่รู้วัดยังไงนะครับแต่ตู้เย็นต้องเสียบทั้งวันนะเพราะชักเข้าชักออกยิ่งหนัก
ครับ อืม <laughs> ใช่
ทีนี้ คำว่า 18% นี่ใช้เท่าเดิมแต่จ่ายเพิ่ม 18% อันนี้ผมอยากให้อาจารย์ณรักษ์ขยายความหน่อยว่าไอ้ที่เขาบอกว่าเงินเฟ้อ
อ่า อืม
5% 7% แต่ทำไมค่าไฟเวลามันปรับขึ้นต้นทุนเราต้องจ่ายใช้เท่าเดิมแต่จ่ายอีก 18% ของเงินที่ต้องจ่ายเพิ่ม
อืม อืม
อันเนี้ย
ใช่ครับ
มันบ้าบอไปแล้วนะ
อืมใช่ครับ
อืม
แล้วจะมาบอกว่าเงินเฟ้ออยู่ 7% โอ้โหฟังดูแล้ว เชงซิมดีแบบโอ้เงินเฟ้อเราต่ำ
อืม
เออ
สุด
ครับ
ใน สากลโอ้ ผมว่ามัน
อืม
มันเอาความจริงมาพูดกันเลยดีกว่าไหม
อ่าฮะ
อืมอืม
ว่าวันนี้ต้องมานั่งหาสถาบันไหนหรือมหาลัยไหนอ่ะช่วยไปทำการวิจัยหรือคำนวณว่าครัวเรือนหนึ่งครัวเรือนเนี่ยค่าแก๊สขึ้นแล้ว
ครับ
ถังละบาทกิโลละบาทนี่ก็ขึ้นมาซ้อนขึ้นแล้วนะไม่ใช่เพิ่งขึ้นครั้งแรก
อืม ครับ ใช่
น้ำมันขึ้นอีกแล้ว2 วันก่อนลง
อ่า ครับ
ไป 80ไอ้ขึ้นมาอีก 80
อ่า ครับ
ครับ
อืม
2วันก่อนขึ้นอีก80 พรุ่งนี้จะลง 40
อ่าพรุ่งนี้ลงให้อีก 40อ่าฮะ
ลงจ้องเบ็ดเสร็จขาดทุน
อืม
<laughs> ครับ
แล้วก็ไม่รู้นะเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นนะไม่
อ่า
รู้น้ำมันต่างประเทศก็ขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้เป็นรายวัน
เออ
<laughs> ครับ
ซึ่งมันทำให้มันบริหารต้นทุนไม่ได้เลยใช่ไหม
ครับ เออ
อันนี้ก็เป็นปัญหาชีวิตก็เลยขออนุญาตเปิดหัวเพื่อส่งต่อให้อาจารย์อารักษ์ว่า
ครับ อืม
ผมคิดว่า
อืม
ครับ
กำลังซื้อที่พี่บ๊วยจั่วหัวว่ามันดีขึ้นมันเบ่งบานขึ้นแต่ผม มองไม่เห็นมุมไหนที่กำลังซื้อ
อืม
เงินในกระเป๋าผู้คนจะเยอะขึ้น
อืม ครับ
กำลังซื้อมันจะดีขึ้นก็ต่อเมื่อเงินในกระเป๋ามันเยอะขึ้น
อืม อืมใช่
หรือเงินในกระเป๋ามันเท่าเดิมแต่ของในตลาดมันถูกลง
ครับ
แต่วันนี้มันสวนกันคือของในตลาดมันแพงขึ้นและ
อืม
มันแพงขึ้นอืม
โคตรแพง
อืม
แล้วเงินในกระเป๋ามันมีแต่ลงกับลง
ครับ อ่า
รายได้จากการทำมาค้าขายจากต้นทุนที่เปลี่ยน ไม่มีทางเลยที่มันจะเพิ่มขึ้นกว่าเดิม
อืม
ดังนั้นผมยังคิดว่า
ครับ
ผมไม่เห็นด้วยกับการตั้งหัวว่ากำลังซื้อเพิ่มขึ้นยกเว้นเรื่องเดียวเลยคือหวยออนไลน์
อืม ครับ หวยออนไลน์ <laughs> ครับ
ครับ